ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube คนเดิมนะครับ N Z TV มาแล้ว เรียกผมว่าอีทีได้นะ วันนี้เราก็จะมาหา วันนี้ผมจะไป เขาเรียกว่าอะไรวะ ไปฆ่าซอมบี้ทุกคน เขาบอกว่าเชื้อมันระบาดนะครับ ผมก็ต้องไปฆ่ามัน ด้วยไม้กระบอง นี่คือ challenge ครับ ตอนนี้ซอมบี้กำลังระบาด ผมต้องไปช่วย ตอนนี้รถผมมันก็บ้าบอนะครับ บ้าบอ โอ๊ย บ้าบออีกแล้ว บ้าบอ มันจะบ้าบอบอได้เด้ เฮ้ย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 โอ๊ะ วัด โอเค ไปต่อ นั่นนะครับ เขาบอกว่าเป็นที่ระบาดของซอมบี้ มีไวรัสเข้าไปที่มนุษย์ แล้วก็กลายเป็นซอมบี้ ชาวดูดอย่างผมก็ต้องปกป้อง วันนี้ผมขอเล่นเป็นตัวแจ็คนะครับ เพราะว่าลิชชี่มันโกงเกิน โอ้โห ระบาดซอมบี้เนี่ย ทางออก เฮ้ย มีสารเคมีตก ไม่เห็นมีซอมบี้เลยครับทุกคน ไหนวะ ไหนวะซอมบี้ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไร เสียงอะไร โอ้โห มันระบาดแล้วครับ ทุกคน มันมาแล้วซอมบี้ เรียบร้อยหนึ่ง เอ้ย มีซอมบี้ปาระเบิดด้วยเหรอฮะ ปาระเบิดอะฮะ ฮะ ฮะ มันปาระเบิดครับทุกคน ไอ้เช่นนี้แม่งปาระเบิด ชอบเล่นระเบิดแน่เลย แล้วต้องเข้าไปตีเขาครับ โอ้ย เจ็บ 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 โอ้ โอ้โห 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 ซอมบี้พวกนี้แม่งโคตรโหดเลย ผมจะให้มันปาระเบิดใส่ตัวเอง โอ้โห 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 เฮ้ย ไอ้ซอมบี้หัวน้ำเงิน มาดิ โอ้ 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 ผมไม่ได้ทำร้ายมันเลย slow motion เอาเป็นว่าผมขอใช้ปืนด้วยแล้วกัน แต่ขอเป็นปืนที่กระจอกหน่อย ปืนนี้ ปืน Desert ธรรมดา เฮ้ย ผมมีวิธีแล้วว่ะ ผมจะขึ้นไปข้างบน ต้องรีบขึ้นแล้วเดี๋ยวโดนระเบิดก่อน โอ้ โดนระเบิดครับทุกคน อันนี้โดนจริงๆนะเนี่ย ผมต้องรีบไป ไอ้ซอมบี้ปาระเบิดมันมาผมต้องรีบขึ้นไปข้างบนครับ เหมือนฉากจบของหนังที่มีซอมบี้อ่ะผมโดนซอมบี้ล้อมไว้ที่เรียบร้อยแล้ว และตอนนี้ผมกำลังจะตาย เอ้ามันระเบิดตัวเองเหรอเอ้ยดีว่ะดีว่ะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ดูเหมือนว่าซอมบี้ยังไม่หมดใช่ไหม ให้ซอมบี้มาชนศพหมดแล้วนี่ว่า หมดแล้วแค่นี้เองเหรอครับ นั่นนี่คืออะไร ลองกดดูได้ไหมเอ้ยกดแล้วเหรอเอ้าเรียกซอมบี้ก็แปลว่าผมโดนซอมบี้เกรียนตั้งนานเหรอ ถอยก่อนถอยก่อน ผมจะเอาชีวิตรอดยังไงเนี่ย เฮ้ยขึ้นนี้ดีกว่าสูงกว่าอ่ะไม่นะผมโดนซอมบี้เกรียนแน่ทุกคน โอ้มันปาระเบิดมาแล้ว โอ้โหโอ้โหวัด อะไรวะเนี่ย ผมต้องหนีก่อนครับ เอ้าโดนระเบิดได้ไงก่อย อ๋อผมต้องหลบเวียงๆแบบนี้ ถ้าผมโดนระเบิดอีกทีผมตายแน่เลย ผมต้องรีบขึ้นไปอยู่บนที่สูงครับ โอเคโอเค เฮ้ย โอ้ โอ้โหตายตายชัวร์แบบนี้ โอ้โหตายแน่เลย โอ้ ซอมบี้มันฆ่าผม โอ้ย เราไม่ไหวว่ะวันนี้ ผมต้องนอนพักก่อนผมบาดเจ็บหนักเลย ลิชชี่ช่วยหน่อยดิได้ ลิชชี่มาแล้ว ลิชชี่เจ้าหยุดเวลามาแล้วเด้อวันนี้เราจะไปแก้แค้นซอมบี้กัน ที่มันฆ่าบักแจ็คเพื่อนของเรา ขอบคุณนะเพื่อน ไหนปุ่มไหนมีกีตาร์เตรียมพร้อมละ ไหนมีตัวไหนอีก ลิชชี่ของเราไม่ได้หลบครับลิชชี่ของเราสู้ลิชชี่เราไม่ได้หลบแจ็คมันกระจอก นี่มาช่วยมาดูถูก เฮ้ย เฮ้ยอู้อู้อู้ หมอ โอ้โอ้ แบบนี้ไม่ได้ เออ เสร็จอีกหนึ่ง เดี๋ยวนะ มี UFO ด้วยเหรอ อ๋อ UFO ฆ่าซอมบี้ เอ้ย ดีดี ดีครับทุกคน เครื่องผมแหลกป่ะเนี่ย ตอนนี้ ลิชชี่ของเราต้องหนีก่อนเปล่า โบ เออ เยี่ยมเยี่ยม มีตัวไหนอีก จัดไป โอ้ RPG มาไอ้น้อง น้องรู้จัก RPG เปล่า เออ ยิง เออ RPG ซัดหน้ามัน โอ้ ไอพวกซอมบี้มันเล่นเก่งจังเลย อ๋อ เราจะไม่ถอย โอ้ย มันเยอะเกิน มันเยอะเกิน เออ อาศัย UFO UFO ช่วยได้ครับ อาศัย UFO เอา โอ้เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น ผมมีอาวุธใหม่ อาชึบ อาชึบ เอาไป เอาไป เต้นรำให้สนุก เอาไปทีเดียว เต้นกันให้หมดเลยครับ เออ มาดิ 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 ตัวสุดท้าย เออ เราแก้แค้นซอมบี้ให้แจ็คได้แล้วครับ ตอนนี้เครื่องผมแหลกหรือเปล่าไม่รู้นะ โอเค สุดท้ายเราก็ชนะมาได้ มาฉลองชัยชนะให้กับแจ็คกันดีกว่า โทรหาแจ็คก่อนครับทุกคน ฮัลโหล สวัสดีเพื่อน วันนี้ฉันเสียใจมากเลย ที่ฉันพ่ายแพ้กับซอมบี้กระจอกนั่น แต่ฉันก็ขอบคุณนายด้วย ที่ทำลายที่ฆ่าให้ฉัน สงครามยาวนานเปล่า นานสิเพื่อนแจ็ค ขอบคุณนายมากเลยนะลิชชี่ ถ้าไม่มีนายฉันก็คงได้นอนอยู่แต่บนเตียง ขอบคุณนะ และถ้านายไม่มาช่วย ซอมบี้คงมาฆ่าฉันแล้วล่ะ ฉันก็คงกลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว ก็ขอบคุณนายด้วยนะแจ็ค ไม่ใช่ ขอบคุณนายด้วยนะลิชชี่ ไปเล่นน้ำกันดีกว่า ว้าวว้าว น้ำ น้ำอะไร มันไม่ใช่น้ำเลยเนี่ยโคตรแข็งเลย เอาปืนมินิกันยิงไม่เข้าด้วยซ้ำ ดูทีวีดีกว่า เอ้ยเดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย เทปที่แม่ฉันเอามาให้ไม่ใช่เหรอเนี่ย แล้วแม่ฉันเอามาให้ทำไม ลองดูสิ อะไรอ่ะ เฮ้แท็กซี่เหรอ มีอะไรให้ดูปะไหนขอดูหน่อย เปิดทีวีดูหน่อยแล้วกัน เฮ้แท็กซี่มีอะไรให้ดูครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาเขียนเฮ้แท็กซี่ เดี๋ยวนะทำไมเขียนไม่ได้วะ อ๋อนี่โทรศัพท์ HEYTAXI นะครับ สูตรนี้ผมใช้บ่อยมาก เอ้ย H แค่นี้เราก็จะได้รถแล้วครับ นี่เราก็จะได้รถแท็กซี่ที่สามารถขับได้ แล้วผมจะทำอะไรให้ดู คุณอาจจะรู้แล้วใช่เปล่า แค่ผมถือระเบิดคุณก็รู้แล้วใช่ไหม โอเค 1 2 3 ปาซะ ที่จริงต้องมีเยอะกว่านี้ ดูสิครับ ระเบิดพินาศตุ้ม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 เฮ้ยไม่แต่ตำรวจยังมาฟ้องเราเลย โอเค เอาระเบิดไปตำรวจ เออ โดนเต็มขาเลย เฮ้ย อ้าว ตำรวจ ผมไม่อยากทำร้ายคุณว่ะ เต้นไปก่อนได้ไหมโห เพลงคล้ายกันเลย สำหรับคลิปนี้ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ วันนี้ผมก็ทำไปนานแล้วใช่เปล่า เออเนาะ ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ผมจะได้ทำคลิปหลายๆตอน อย่างน้อยลิชชี่ก็ได้ช่วยแจ็คแล้วเนาะ โอเค ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด